นะเห็นหรือยังแค่อุ๊งอิ๊งเรียก uncle uncle เรียกลุงนะครับมึงจะตายจะเป็นจะตายครับโอ้ยมันเสียเกียรติภูมิประเทศครับแล้วที่ผ่านมาสามปอที่มันทำเนี่ยมันมันมันได้เกียรติได้ภูมิประเทศหรือไอ้พวกนะครับขี้ข้าฮุนเซน <laughs> พวกมึงขี้ข้าฮุนเซนกูคิดเรื่องอื่นไม่ได้ครับ มันชั่วมันเลวขนาดนี้ครับท่านท่านผู้ชม นะนี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ นะจะให้แดงสามวาอยู่เฉยๆได้ยังไงครับ นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องนะครับสำคัญอนาคตลูกหลานของเราต่อไปมันเหลือแต่ก้างครับไม่เหลืออะไร ต่อไปสามสิบบาทก็จะหายไปนะครับ สามสิบบาทก็ต้องจะไม่มีแล้วนะครับนะอย่างม็อบเหมือนกันครับก็ม็อบหมาม็อบควายควายม็อบชั่วๆครับ อย่างจตุพรครับ นะเหมือนป่วยครับตอนนี้จตุพรครับแดกอิ่มครับ ก้างกระดูกเศษเนื้อเศษ นะครับหินเศษทรายครับอยู่ในนั้นหมดครับ นะเห็นหรือยังถ้ามึงสู้จริงครับมึงไปดูสิครับบ้านน้องจาน มึงอายวีระ สมความคิดไหมไอ้จตุพรไอ้ ไอ้พวกชาติมึงอายเขาไหม ไอ้จานจ๊ะเป็นไงวะธนาพรแต่พาราดลมึงอายมึงอายวีระสมความคิดไหม มึงอายเขาไหมนั่นคือนะครับสู้เพื่อประชาชนเขาสู้แบบนั้น นะแต่ไม่สู้สู้สู้แบบพวกมึงสู้แบบหาแดก นะครับหาแดกกลุ่มป้อนตัวเองครับ ไม่มีอาชีพครับหาแดกกับการสร้างปัญหาให้ประเทศชาติสร้างความขัดแย้งครับ นะมึงอายเขาไหมพลโทพลดอนเสรีนาเกมึงอายวีระสมความคิดไหม <laughs> เอออาจารย์จ๊ะธนาพรครับธนาธรมึงอายเขาไหมน่ะ วีระสมความคิดเนี่ยครับกันจอมพลังอย่างนี้มึงอายเขาไหม ควายมึง นะครับ นะหาแดกอย่างเดียวครับไอ้พิชิตนะครับทำมงคลไอ้ นะครับกองทัพควาย นะกองทัพจูงควายครับนะเห็นหรือยังครับ นะครับพวกมันนะครับขอบคุณนะครับนะชินวัตรเนี่ยของจริงครับ ของจริงครับนะถ้าเป็นยุคก่อนก็พญาพหลพลพยุหเสนาครับ ปรีดีพนมยงค์ครับป่วยอึ้งภากรครับนั่นครับคือของจริงครับกลับชาติมาเกิดครับ นะร้อยปีไม่เคยเจอหรอกครับอย่างนี้มาทำให้อย่างเดียวครับพี่น้องนะครับฝากโดยเฉพาะเขตสี่นะครับกาญจนบุรีครับ สั่งสอนมาหน่อยครับนะ <laughs> เขตสี่จังหวัดกาญจนบุรีครับงูเห่าครับ นะงูเห่าครับ นะเห็นหรือยังไปเป็นรัฐมนตรีครับกูก็ไปครับถ้าเป็นกูกูก็ไปครับมึงอย่ามาโทษพรรคเพื่อไทยมึงอย่ามาเผาบ้านเพื่อไทยว่าเป็นนู่นเป็นนี่ครับ นะมันเรื่องเงินเรื่องตำแหน่งทั้งนั้นแหละที่มึงไปเหมือนกับพวก อีไอเลยครับ นะเหมือนกับรังสิมันต์ โรมอย่างนี้เหมือนไอ้วิโรจน์อย่างนี้ควายครับโอ้ยตอนนี้อนุทิน นะครับกระจอกเป็นคนกระจอกที่สุดนะครับ นะวิโรจน์ นะครับ อนุทินครับควาย อ่าโอ้โหครับกูงงเว้ยกับ กับศักดิ์ศรีความเป็นคนของพวกมึงนะโดยเฉพาะพรรคส้มเน่าครับ มึงไปด่าเขาแทบเป็นแทบตายครับหกปีที่แล้วด่าเขาแทบเป็นแทบตายครับ ไม่ถ้ามึงเป็นพรรคกระจอกงอกง่อยกูจะว่ามึงได้ยังไงมึงเป็นพรรคเสียงอันดับหนึ่งครับ นะเป็นเสียงอันดับหนึ่งครับ แต่มึงทำนะครับทำตัวเป็นหมาขี้เลื้อนครับ เป็นหมาขี้เลื้อนเป็นลูกหาบนะครับ ครูใหญ่บุรีรัมย์ได้ยังไงครับมึงทำตัวเป็นหมาขี้เลื้อนไง นะไม่สมกับศักดิ์ศรีไม่สมกับนาเกียรติคุณที่ประชาชนมอบให้มึงครับ สิบสี่ล้านเสียงครับ นะสิบสี่ล้านเสียง กูละงงเว้ยสิบสี่ล้านเสียงไม่มีตัวไหนเลยครับที่จะมาเป็นรัฐมนตรีได้สักคนเลยครับ นะมึงถามกูถามหน่อยครับแต่ละตัว นะครับร้อยห้าสิบเอ็ดตัวเนี่ยครับกูเลือกเป็นตัวเลยครับ นะไม่มีตัวไหนเลยเลยครับที่จะเชื่องที่จะนะครับนะมาใช้งานได้เลยครับนะเห็นหรือยังครับ นะมึงเนี่ยทำตัวมึงเองนะมึงอย่ามาโทษนะครับว่าคนนั้นคนนี้ด่ามึงคุณนะคนนี้คนนี้ไม่เอามึงครับมึงทำตัวมึงโง่มึงเองไง นะการเมืองเนี่ยครับมึงอย่าหวังครับ เออาก็แก้รัฐธรรมนูญแก้ก็แก้มาตราร้อยสิบสองครับ <laughs> นะเออาก็นะครับ โดยที่เพราะพรรคพวกมึงโดยไอ้เทงเนี่ยครับมันโชว์โง่นะครับนั่นเลยครับความหวังของอนาคตคนไทยครับผู้นำเมืองไทยครับนั่นเลยครับความหวังของกูจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ มันทำไมถึงกระจอกงอกง่อยขนาดนี้ล่ะครับมีผู้นำแบบนี้ครับ ที่ประกาศตัวบอกว่าไม่ได้เลือกอนุทินมาเป็น นะครับเลือกอนุทินเป็นนายกไม่ได้เลือกมาเป็นผู้บริหารครับ <laughs> ไม่ได้เลือกมาเป็นนะครับมาบริหารประเทศนะครับเลือกมาเป็นนายกสภาครับ นะพวก พวกปัญญาอ่อนพวก ครับ นะยุบสภาทำไมจะต้องให้อนุทินมายุบล่ะครับ นะทำไมต้องเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ไปแล้วนายกอุ๊งอิ๊งนะครับมันก็ยุบสภาได้อยู่แล้วครับ นะมึงก็ประชุมกันด่วนที่นะครับห้าร้อยตัวนะครับในสภาน่ะถกเถียงกันดิครับ นะมีการนะครับให้ยุบสภาทันทีเลยครับที่ยื่นไปนะครับองคมนตรีมึงก็ตีตกมึงก็ไปนะครับประชุมกันดิครับในสภานะกูจะสอนมึง ประชุมกันห้าร้อยคนมึงลงมติมาสิครับ นะลงมติ ให้ภูมิธรรมมีอำนาจนะครับยุบสภาครับ แค่นี้มึงยังทำไม่ได้ครับ นะประชาชนจะหวัง อะไรมึงแค่นี้มึงทำไม่ได้ นะครับผลักดันให้ภูมิธรรมนะครับในเมื่ออุ๊งอิ๊งเนี่ยพ้นภาระไปแล้วนะจากที่ค่าของวุ้นเส้นนะครับมันเล่นงานไปแล้วนะเก้าตัวนะ นะถ้าเป็นกูกูประชุมสภาเลยครับ เป็นมติด่วนเลยครับ มติด่วนครับเรื่องให้ยุบสภาทันทีก็แค่นั้นทำไมจะต้องเลือกอนุทินมาล่ะครับ นะมายุบสภาพวกควาย <laughs> เอ๊ะทำไมจะต้องมาทำไมต้องสี่เดือนล่ะ <laughs> เอ๊ะทำไมต้องสี่เดือน ทำไมไม่ยุบทันทีล่ะครับนั่นคือ ประชุมด่วนเลย เป็นมตินะครับเพื่อชาติเลยครับให้ยุบสภาเลยถ้ามึงไม่ชอบสภาชุดนี้มึงก็ยุบไปเลยก็แค่นั้นครับ แค่นี้มึงทำหาอะไรไม่ได้แล้วมึงจะแก้รัฐธรรมนูญเหรอ นะครับกูนะครับกูเหม็นขี้ฟันมึงเว้ยแก้รัฐธรรมนูญเอาแค่ให้ภูมิธรรมเนี่ยครับ ไม่ต้องไปฟอร์มรัฐบาลใหม่เลยครับให้เขายุบ ช่วยกันส่งเสริมผลักดันให้ภูมิธรรมน่ะรักษาการนายกรัฐมนตรีครับ นะที่โดนสกัดโดยพวกเหี้ยนะครับนะองคมนตรีนะครับนะที่มันผลักที่มันสกัดไม่ให้ทั้งทั้งที่ในรัฐธรรมนูญเขาก็ไม่ได้เขียนนะครับไม่ได้เขียนบอกว่านะครับต้องให้ใครยุบนะครับนะนายกไม่มีอำนาจยุบสภาตัวแทนประชาชนไม่มีอำนาจยุบสภาผู้แทนราษฎรจะให้ตัวไหนครับ <laughs> กูงงเว้ยประเทศนี้ฮะจะให้ตัวไหนครับให้มาให้มาเก้าตัวสิครับมายุบ นะ เก้าตัวมันยังนะครับนะ ยังเล่นอุ๊งอิ๊งหงายท้องเลยครับ แล้วพวกมึงห้าร้อยตัวในสภาเนี่ยครับ มึงทำไมถึงควายขนาดนั้นกูยังงงนะกูยังงงกับวิธีกินพวกพวกมึงครับ ไม่จำเป็นต้องไปฟอร์มรัฐบาลใหม่ครับในเมื่อมันไม่เอา นะครับมันไม่เอามันก็นะครับ นะให้พวกมันลอยนวลครับเห็นหรือยัง <laughs> กูงงโอ้ยขอบคุณ เอฟ ซี ครับ นะสินบนเป็นไงสินบน ไอ้เทงเห็นหรือยังกูยังบอกว่าพวกมึงครับ การเมืองครับ นะควายการเมืองไม่รู้เรื่องแถมมาโชว์โง่อีกว่าเลือกมา เลือกนายกคำว่าเลือกนายกก็บุฝ่ายบริหารเลยยังไม่รู้เรื่องอีกนั่นคือฝ่ายบริหาร มึงจะไปห้ามเขาไม่บริหารประเทศแล้วมึงจะเลือกมาทำหาอะไรล่ะครับ นะในสภามันมีสามฝ่ายครับการปกครองในระบอบประชากูจะสอนมึงนะครับพวกเด็กเมื่อวันเซินบริหารตุลาการนิติบัญญัติครับ บริหารตุลาการนิติบัญญัติมีสามฝ่าย มึงรู้เรื่องหาอะไรครับ เอาแค่นะยุบสภาเนี่ยมึงยังมีปัญญายุบนะครับด้วยพวกมึงเองได้ครับ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับหมาครับ <laughs> หมา มึงอย่าไปหวังครับ นะมึงอย่าไปหวังไอ้เทค นะแก้แก้สภาจะไม่มีการทำรัฐประหารควายมึงควายเลยที่มึงพูดนะพูดแบบหมาพูดแบบไม่รู้เรื่อง นะมึงรู้หรือเปล่ามันแก้ได้ไหมล่ะ ขนาดนายกยิ่งลักษณ์จะแก้แค่นะครับมาตราเดียวยังแก้ไม่ได้เลย นายกยิ่งลักษณ์ครับมึงไปดูเขาจะแก้มาตรานะครับสองเก้าหนึ่งในรัฐธรรมนูญปีห้าศูนย์เขายังแก้ไม่ได้เลยพวกหมามึงรู้ไหมล่ะนะแก้แก้อะไรครับแก้ไม่ให้ นะให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเขารำคาญไงครับ นะเขารำคาญเขาอยากให้เป็นเหมือนสวในรัฐธรรมนูญปีสี่สิบนี่ครับนะมามาจากการเลือกตั้งทั้งหมดของประชาชนเหมือนสสครับมาจากประชาชนทั่วประเทศสองร้อยคนนั่นครับมาจากสมาจากประชาชนเขาต้องการแบบนั้นครับ แล้วในรัฐธรรมนูญปีปีหกสิบนะครับฉบับนะครับปีศาจฆ่าไพรไอ้สงสุจริตนะครับ นะปีศาจฆ่าไพรฝลงฟันดำครับ นะที่มันออกมาเขียนรัฐธรรมนูญแล้วก็นะครับเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญขนาดนั้น เขียนไปก็ดูหน้าทักษิณไปครับโอ้ยนะ